สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวธนพรเที่ยงศรี
และดิฉันนางสาวธีรนุชแซ่ม้า
พวกเรามาจากโรงเรียนผดุงปัญญาค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนผดุงปัญญาค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาเยี่ยมชม การสร้างธุรกิจบนฐานภูมิปัญญาท้องถิ่น หมู่บ้านเด่นมะขาม ตำบลตลุกกลางทุ่ง อำเภอเมืองตาก จังหวัดตากค่ะ
สาเหตุที่เรามาที่หมู่บ้านเด่นมะขามนะคะ เพราะว่าหมู่บ้านเด่นมะขามเด่นเรื่องการจัดสรรค่ะ และในวันงานลอยกระทงที่ผ่านมาได้รับคัดเลือกให้นำผลิตภัณฑ์ไปตั้งโชว์ค่ะ มาค่ะ เราจะพาไปดูวิธีกระบวนการทำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกหนูจะมาสอบถามข้อมูลกับคุณยายนิดหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะได้เลยค่ะ
คุณยายชื่ออะไรคะ
ชื่อตุ๊กค่ะยายตุ๊ก ค่ะ
เมื่อกี้พวกหนูเดินเข้ามามีแต่ผลิตภัณฑ์จักสานมากมายเลย คุณยายทำเองเหรอคะ
คุณยายทำเองเป็นบางส่วนนะคะแต่คุณลูกสาวเขาก็ซื้อมาขายด้วยตอนนี้
แล้วงานจักสานนี้คุณยายเริ่มทำตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ประมาณ ก็คุณยายป.5 คุณยายก็ทำเป็นแล้วตอนนั้นนะค่ะเรียนที่ป.5 แล้ว ทำเป็นแล้ว ขายได้แล้ว จากที่ลูกละ3 บาท ถึง5 บาทตอนนั้นจ้ะ
ยายนำผลิตภัณฑ์นี้ขายให้ใครคะ
ขายให้คุณแม่ของยายเองตอนนั้นน่ะคุณแม่ไปขาย ขึ้นรถโดยสารไปขายที่สุโขทัย เขาก็จะไปเป็นประจำนะ ตอนนั้นคุณแม่ก็ซื้อ ของคนตามข้างบ้านด้วยพร้อมกับยายก็ขายทำขายให้คุณแม่ด้วยตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ขายให้ใครคะ
ตอนนี้ลูกสาวมาขายแทนแล้วค่ะ
แล้ววันนี้พวกหนูจะมาขอลองสานได้ไหมคะ มีวิธีการยากไหมอะไรไงได้ไหมคะ
ได้นะถ้าจะสานนะเดี๋ยวคุณยายจะสอนให้
ค่ะ
ค่ะ เราต้องจับตอกก่อนเพื่อให้มีตอกเป็นเส้นๆเมื่อเราได้ตอกแล้ว แล้วก็เอาตอกเนี้ยไปตากแดด1 วัน แล้วเราก็เอามาสาน เพื่อเขาจะได้ไม่ตอกเขาจะได้ไม่หดไม่อะไรเนาะสานให้เป็นแผง แล้วก็มาเข้าขอบมัดลวด แล้วก็เข้าเตาอบ1 วันและ1 คืนค่ะ
หลังจากที่ได้อบผลิตภัณฑ์มา 1 วัน 1 คืนนะคะ สีของผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นสีนี้ค่ะ สีจะมันเข้มๆหน่อยค่ะ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่ได้อบนะคะ ก็จะเป็นสีอ่อนๆอย่างนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็สามารถเอาไปเคลือบ หรือว่าเอาไปตกแต่งสีเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาอยู่กับลูกสาวของคุณยายนะคะ ที่คุณยายบอกเมื่อสักครู่ว่า คุณยายทำเสร็จแล้วส่งไปให้ลูกสาวขายค่ะ เราก็อยากจะทราบว่าคุณน้าเอาไปขายที่ไหนเหรอคะ
ค่ะก็ที่ทำนะคะก็จะขายทางออนไลน์ ก็คือมีเพจชื่อผลิตภัณฑ์พื้นบ้านแล้วก็ทาง Facebook ส่วนตัวค่ะ แล้วก็จะโพสต์ลงกลุ่มเพราะมีกลุ่มจักสานหลายๆกลุ่ม ก็จะโพสต์ลงกลุ่ม แล้วก็จะมีลูกค้าติดต่อเข้ามา อันนี้ก็คือสินค้าพวกนี้ก็คือออกขายทั่วประเทศเลย แล้วก็ บางครั้งก็ได้ออกไปต่างประเทศด้วยเช่นกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้รับชมการสร้างธุรกิจบนฐานภูมิปัญญาท้องถิ่นของหมู่บ้านเด่นมะขาม
คือการนำไม้ไผ่มาสานเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ที่มากมายและหลากหลาย และยังสามารถสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้ค่ะ และท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ทางเพจ ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านที่แสดงขึ้นหน้าจอข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ และพวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ